โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกคนทุกๆท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง THEKOP FF วันนี้อยู่กับเกม Garena Free Fire นะครับ กิจกรรม Free Fire เข้ามาใหม่อีกแล้วครับคนดู หรือว่าเป็นการกลับมาเนาะเป็นกิจกรรมสักทองตัวนี้เลยนะครับคนดูสำหรับใครที่รอคอยนะครับ กิจกรรมนี้มีชื่อว่าเปิดสำนักพิทักษ์สักทอง อาจารย์ตุ้ยนักตักนุ้ยจอมขมังเวทชีดพี่นุ้ยกับพี่ตั๊กตลกในดวงใจผมเลยนะเนี่ยผมชอบดูนะ แบบบริษัทฮาไม่จำกัด แล้วก็มาดีครับก็มาดีครับ ผมชอบดูครับ เราไม่ต้องพูดเรื่องพี่ตั๊กพี่นุ้ยละเรามาพูดเรื่องกิจกรรมสักทองแล้วเนี่ย กิจกรรมสักทองตัวนี้นะครับ เริ่มวันที่ 26 กุมภาหาวันที่ 4 มีนา มีเวลาให้สุ่ม 7 วันครับคนดู เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมข้างในว่าจะเป็นยังไงกันครับป่ะ Let's go พอเข้ามาอยู่ข้างในนะครับ ก็จะเป็นตู้ EVO เหมือนเดิมนะครับคนดูนะครับ จะเป็นการสุ่มนะครับ เป็นการสุ่มหาพิมพ์เขียวเพื่อไปแลกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าข้างในมีชุดสีอะไรบ้างให้แลกกี่ พิมพ์เขียวนะครับพอเข้ามาอยู่ข้างในนะครับ สักทองผมมีแล้วครับคนดู สักดำผมก็มีแล้วนะครับ สักดำผมยิ่งมีทั้งชายทั้งหญิง ส่วนสักทองมีแต่ทรายนะครับ ส่วนที่ผมยังไม่มีก็คือสักทองหญิง สักฟ้าทราย สักฟ้าหญิง เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ผมจะไม่สุ่มเยอะนะครับ คนดูนะครับ ผมไม่มีงบเยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะสุ่มแค่งบ 437 เพชรให้คนดูดู ว่ามันจะออกง่ายหรือออกยากนะครับ 400 กว่าเพชรเนี่ยมันจะออกไหมมันจะได้ไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการสุ่มเลยเนาะ แต่ถ้าเราอยากสุ่มให้คุ้มๆนะครับ คนดูนะครับ ผมแนะนำว่าให้กดทีละ 5 ครั้งนะครับ มันจะได้ 270 diamond นะครับ 270 diamond มันก็จะลดเยอะอยู่นะครับ แต่ถ้าเรากดหมุนทีละครั้ง 60 diamond เนี่ยมันจะหมดเยอะครับคนดูนะครับ ผมจะสุ่ม 5 ครั้งนะครับ หรือว่ากดทีเดียว 5 ครั้งไปเลยนะครับ คนดูให้มันออกนะครับ ว่ามันจะออกหรือไม่ออกนะครับป่ะนะครับ let's go นะครับ อยากรู้ว่าผมเอาตังเติมเกมมาจากไหน เกมนี้เลยครับ Happy Dummy หรือว่าไพ่แข่งหรรษา มีทั้ง iOS และ Android ลิงก์ดาวน์โหลดตรง description เกมนี้เป็นเกมฟรี ไม่ใช่การพนันนะครับ เล่นได้ทุกเพศทุกวัยนะครับ ทุกอายุสามารถเติมเกม Free Fire ได้นะครับ เข้ามาอยู่ในหน้าแรกนะครับ ล็อกอินให้เสร็จ เกมนี้เป็นเกมที่หา coin นะครับ เพื่อแลกบัตรทรูและเอาบัตรทรูมาเติมเกม Free Fire และเราสามารถเติม True Money ได้ด้วยนะครับทำตามผมกดตรงนี้ free coin หรือว่าเชิญ พอเข้ามาอยู่ในหน้านี้กดตรงคำว่าผูก กดตรงผูกเสร็จแล้วใส่รหัสโค้ดนี้ JHRC572 ย้ำว่าใส่โค้ดนี้เพื่อรับ coin ได้ coin มาเราเอาไปแลกบัตรทรูครับแลกบัตรทรูตรงนี้ กดตามผมเลื่อนลงมาแลกบัตร TM เลื่อนลงมาเลือกจำนวนที่เราจะแลกผมจะแลก 1,000 บาทนะครับ กดเข้าไปแลกพอแลกเสร็จเรามาเอาตรงบันทึก ตรงบันทึกนะครับจะมีบัตรที่เราแลก นะครับ และประวัติการแลกของผมเยอะมากครับมีแต่บัตร 1,000 ล้วนๆถ้าเราแลกบัตรมาเสร็จนะครับเราคัดลอกรหัส13 หลักนะครับก็คือตรงรหัสตรงนี้นะครับเราก็ไปเข้าในหน้าเว็บเติมเกมได้เลยนะครับแล้วก็เติมผ่านบัตรทรูนะครับเราก็กดเติมได้เลยนะครับมันก็จะเข้า ID ของเราเลยนะครับอยากมีตังเติมเกมไปดาวน์โหลดมาสิครับสุ่มไปเลยครับคนดูนะครับจะออกหรือไม่ออกนะครับก็ ผมว่าไม่น่าจะออกหรอกนะครับ400กว่าเพชรเนี่ยนะครับน่าจะงบประมาณ 3,000 กว่าเพชรนะครับเพราะว่า ผมสุ่มครั้งก่อนนะครับผมก็ได้ สักทองมาก็ 3,000 กว่าเพชรนะครับก็จะได้นะครับนี่ไงเห็นปะคนดู ไม่ออกหรอกครับ270 กว่าเพชรเนี่ย ไปนะครับเพชรเหลือ167เพชรนะครับมีโอกาสสุ่ม2ครั้งครั้งละ60 diamond นะครับกดไปเลยนะครับครั้งแรก ไม่น่าจะออกหรอกครับไม่ต้องลุ้นไม่ออกแน่นอนนะครับไปครั้งถัดมานะครับก็อีก60 diamond นะครับครั้งนี้ลุ้นจะออกหรือไม่เฮ้ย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 โอ้โหจะออกก็ไม่ออกโอ้โหลุ้นจัดเหมือนจะออกแต่ไม่ออกนะคุณดูนะเฮ้ย ไม่ออกก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วมีกิจกรรมถัดมานะครับก็เป็นกิจกรรมเติมปั๊บรับน้องเต่านะครับแฟดทักษะของน้องก็ เดี๋ยวเราไปดูข้างในเอ้าแล้วทำไมมันไม่เห็นอ่ะของผมมันไม่เห็นอ่ะ โอ้จบแล้ว มันไม่ขึ้นอ่ะของผมมันบั๊กเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับกิจกรรมเติมครบรับทันทีเนี่ยเห็นป่ะเขาดูมันไม่ขึ้นให้เลยนะมันไม่มีเลยหรือว่ามันยังไม่มาหรือเปล่า <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาใส่กล้ามทองให้ดูนะครับผมมีแล้วกล้ามทองเนี่ยผมใส่กล้ามทองให้คนดูดูนะครับเนี่ยโคตรเท่เลยบวกกับหัวขาวโอ้โหแต่งตัวแบบโคตรหล่อโคตรจับเลยครับคนดูเนี่ย กล้ามทองของผมเอามือเอากดไม่มั่วเอา มือนี่ อย่างมั่วเลยอย่างมั่วเลย โอเคครับคนดูใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับคนดูนะใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็เป็นกำลังใจให้ด้วยครับเจอกันคลิปใหม่คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีทุกๆคนสวัสดีทุกๆท่านแล้วเจอกันครับบ๊ายบายครับ